แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้เปิดประตูของห้องนักบินขึ้นมา สิ่งที่เขาเจอเนี่ยน่าประหลาดใจมากครับ เมื่อเครื่องบินลำนี้หรือเครื่องบินของพวกเพื่อนๆเขาเนี่ยไม่มีใครอยู่ในห้องเครื่องเลยฮะโอ้โห สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีสลับกับ DJF ท่องโลกแบบนี้กับ Top 10 กับ DJF ครับผม intro มา ถามคุณผู้ชมเปิดรูปแบบนี้เบื่อกันบ้างไหมคือกูก็เบื่อแต่กูก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วพยายามจะหาแบบรายการใหม่ๆมาแต่มันทำไปหมดแล้วว่าเดี๋ยวว่าว่างๆเดี๋ยวผมทำ vlog เล่นๆดีกว่าคุณผู้ชมแบบวันหนึ่งเอฟทำอะไรอย่างเงี้ยก็แซมมาสักวันหนึ่งเดี๋ยวหาวันมาเสียบให้แล้วกันนะคุณผู้ชม กลับเข้ามาสู่รายการของเราดีกว่านะครับผมโดย top 10 กับ DJ ในวันนี้นะครับต้องขอบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกหนึ่งครั้งนะครับเนื่องจากว่าได้มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาส่งหัวข้อเรื่องนี้มาโดยหัวข้อเรื่องนี้เนี่ยเป็นปริศนาเกี่ยวกับบนท้องฟ้าที่ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้เลยซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นสมัยเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ด้วยซึ่งสำหรับลิงก์ในวันนี้ที่น้องเขาส่งมานะครับมีอยู่ทั้งสิ้น4ปริศนาด้วยกันและในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีปริศนาอะไรบ้างและเราจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับผมเฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจแน่นอนครับเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและจะพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้า Google มาที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขออนุญาตทางเว็บเพชรมายาด้วยกันนะครับนี่คือ4ปริศนาบนท้องฟ้าสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับเนื้อหาเบื้องต้นนะครับทางเพจเขาได้บอกไว้ว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ถือว่าเป็นช่วงที่เครื่องบินรบเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการทำสงครามแต่เชื่อหรือไม่ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองก็ได้มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปริศนาที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าอยู่หลายครั้งจนทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ครับว่าปริศนานั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ซึ่งวันนี้นะครับทางเว็บเพชรมายาเนี่ยเขาก็ได้รวบรวมมาแล้วและตรงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตอย่างเป็นทางการไว้เลยละกันนะครับมาดูกันว่า4ปริศนามีอะไรกันบ้างนะครับปริศนาแรกนั่นก็คือเครื่องบินข้ามเวลาครับเฮ้ยคุณผู้ชมก่อนจะเข้าเนื้อหาตรงนี้ผมจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะพวกเที่ยวบินข้ามเวลาดูนี่นั่นมากมายคือหลอนสุดสัปดาห์ผมก็เคยทำแบบเที่ยวบินข้ามเวลาผมจำไม่ได้ว่ามันเลขอะไรมันมี3ตัวทั้งเที่ยวบินรบแล้วก็เที่ยวบินที่แบบว่าโดยสารผู้คนคือมันมีหลายครั้งมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เว้ยเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มีเหตุการณ์นั้นเหมือนกันไหนมาดูข้อมูลกันซิเขาบอกว่าเครื่องบินข้ามเวลานะครับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั้นเองเนี่ยได้มีรายงานการพบเห็นเครื่องบินลำหนึ่งซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินผีปรากฏอยู่เหนือน่านฟ้าอยู่หลายแห่งมากก่อนที่มันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยโดยที่สัญญาณเรดาร์เนี่ยไม่สามารถจับมันได้ด้วยครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในเรื่องนี้เนี่ยคือในอีก 30-40 ปีต่อมาเนี่ยก็ได้มีรายงานจากคู่รักคู่หนึ่งครับที่กำลังเดินเลียบถนนในเขตชนบทแห่งหนึ่งรายงานว่าเขาเนี่ยได้พบเครื่องบินปริศนาลำหนึ่งครับและพวกเขาเนี่ยได้บรรยายลักษณะของเครื่องบินลำนั้นว่ามันทั้งเก่ามันทั้งเยินแถมรู้สึกว่าคล้ายๆกับปีกเนี่ยมันจะหักด้วยคือมันเก่าผิดปกติไม่เหมือนกับเครื่องบินในยุคปัจจุบันเหมือนแบบเครื่องบินในสมัยสงครามโลกนั้นเลยครับซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าได้บินอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกับเครื่องบินทั่วไปเลยก่อนที่จู่ๆเนี่ยมันจะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับหุ้ยตรงนี้น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมเพราะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าหายวับไปเลยคือไม่ได้แบบบินเข้าเมฆแล้วหายไปนะแต่แบบพึบหายไปเลยอ่ะว้าวเอาเรื่องนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ค่อนข้าง mystic หรือก็ mystery มากๆเลยนะครับและตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังมีข้อมูลบอกนะครับว่าแน่นอนว่าเรื่องราวของเครื่องบินผีนี้ไม่ได้ถูกพบแต่เพียงเท่านี้แต่ยังมีรายงานอีกมากมายเกี่ยวกับการพบเครื่องบินเก่าลำนี้อีกหลายครั้งมากซึ่งมีคนตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นการเดินทางข้ามเวลาของเครื่องบินลำใดลำหนึ่งในอดีตเพื่อมาในปัจจุบันหรืออาจจะหลงมาหรืออาจจะเป็นช่วงเวลามิติที่ทับซ้อนกันก็เป็นได้ครับว้าวทฤษฎีค่อนข้างน่าสนใจครับคือเอาจริงผมว่าถ้าเกิดแบบในยุคปัจจุบันเราเจอแบบจู่ๆแบบเรามองท้องฟ้าแบบเห็นเครื่องบินทั่วไปแล้วแม่งอยู่ดีมีเครื่องบินสงครามโลกสมัยแบบ 50-60 ปีที่แล้วหรือ100 ปีที่แล้วมาผมว่าก็เหวอเหมือนกันนะเว้ย อารมณ์คล้ายๆกับแบบเจอเรือโจรสลัดแบบผีสิงอะไรประมาณนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็น่าสนใจมากเลยน่าจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อจะมีอะไรได้บ้างนะครับแต่ตรงนี้ข้อมูลค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบพื้นมากๆเลยไม่ได้มีแบบเลขสายการบินหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามารถหาเพิ่มเติมได้เลยนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้นนะครับอ่ะไปดูเรื่องราวที่2กันเลยครับเรื่องราวที่2ครับเขาบอกว่านี่คือเรื่องราวของเครื่องบินที่ว่างเปล่าครับเฮ้ อะไรอ่ะตามข้อมูลเนี่ยครับบอกไว้ว่าหลังจากที่ทหารอากาศกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้บินออกไปทำภารกิจที่อันตรายทั้งหมดเนี่ยได้บินกลับมาที่ฐานอย่างปลอดภัยยกเว้นแต่เครื่องบินลำหนึ่งครับที่บินหายไปตอนไหนก็ไม่ทราบเพื่อนทหารเนี่ยจึงรีบกลับไปบินและรีบออกตามหาอย่างทันทีซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถหาได้นะแต่ว่าเพียงไม่นานเนี่ยทุกคนก็ได้พบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยได้กำลังบินลงจอดที่บริเวณชายหาดแห่งหนึ่งใกล้กับเส้นขอบฟ้าภาพที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างเสียหายหนักแล้วก็ยับเยินมากๆเลยแต่มันก็ลงจอดได้ค่อนข้างดีทีเดียวหรือถ้าพูดสั้นๆเนี่ยก็คือคล้ายๆกับลักษณะว่าเครื่องบินเนี่ยตกนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็บอกว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปช่วยเหลือดึงตัวนักบินออกมาจากห้องขับนะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้เปิดประตูของห้องนักบินขึ้นมาสิ่งที่เขาเจอเนี่ยน่าประหลาดใจมากครับเมื่อเครื่องบินลำนี้หรือเครื่องบินของพวกเพื่อนๆเขาเนี่ยไม่มีใครอยู่ในห้องเครื่องเลยฮะโอ้โหตรงนี้นะครับเขาไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ตรงนี้เนี่ยเขามีข้อสันนิษฐานนะเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยอาจจะหลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่งจนทำให้น้ำมันหมดแล้วออกมาเนี่ยก็แบบหม่งพระสุธาไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับส่วนนักบินเนี่ยเขาก็ว่าน่าจะแบบหลุดหายไปในมิตินั้นแล้วก็กลับมาไม่ได้ก็เหลือแต่เพียงซากเครื่องบินที่หลุดออกมานะครับก็ตามข้อมูลเนี่ยก็ไม่มีใครพบเจอคนคนนี้อีกเลยนะ โอ้ยเรื่องนี้น่ากลัวว่ะเฮ้ยแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมก็เคยคิดนะเว้ยแบบคือจะบอกว่าไอ้เรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเขาอาจจะมีการแบบพิสูจน์ไปแล้วเว้ยว่าแบบเอ้ยเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมมันก็ยังคิดนะเว้ยว่าแบบ multiverse หรือแบบมิติคู่ขนานหรือแบบมิติอื่นๆผมว่ายังไงมันก็ต้องมีเว้ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่แบบส่วนตัวเชื่อว่ามีแต่เราแบบไม่รู้ดิเราน่าจะยังจับไม่ได้หรือหาไม่เจอหรือวิทยาศาสตร์เขาจับได้แล้วแต่แค่แบบบอกเป็นรูปธรรมไม่ได้พูดได้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูในอนาคตแต่ผมเชื่อเลยว่าในอีกไม่กี่ร้อยปีเราอาจจะสามารถเดินทางไปอนาคตหรือเดินทางไปอดีตได้ครับ อันต่อไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมลำดับที่3ครับการหายไปของฝูงบินที่19ครับตามข้อมูลนะครับเขาได้บอกไว้ว่าหนึ่งในรายงานที่ลึกลับที่สุดในโลกนะครับเกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบินกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นฝูงบินที่19เกิดขึ้นเมื่อวันที่5ธันวาคมปี 1945 เป็นระยะเวลาประมาณ3เดือนหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสิ้นสุดลงกลุ่มฝูงบินไล่ล่าหรือว่าฝูงบินที่19เนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฝูงบินใหญ่ TBM Avenger ของอเมริกาได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมบินในฟลอริดาหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องบินทั้งหมดเนี่ยค่อยๆบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ทะลุก้อนเมฆไปร้อยโทชาลเทเลอร์ผู้นำฝูงบินที่19เนี่ยได้รายงานผ่านวิทยุมาว่าเข็มทิศของพวกเขาเนี่ยไม่ทำงานหลังจากที่พวกเขาเนี่ยบินขึ้นไปเหนือก้อนเมฆและเขาไม่รู้เลยด้วยว่าหลังจากที่เขาทะลุก้อนเมฆออกไปเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ทั้งหมดเนี่ยได้รายงานว่าเขาเนี่ยพยายามจะออกจากพื้นที่ดังกล่าวแต่มันก็ไม่สำเร็จครับสุดท้ายน้ำมันของพวกเขาเนี่ยก็ได้หมดลงแต่เครื่องบินทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ถูกพบและสัญญาณวิทยุของเขาเนี่ยก็ได้หายไปจากจอเรดาร์ด้วยครับซึ่งตรงนี้นะครับตามข้อมูลเขายังบอกอีกว่านักบินทั้ง14คนของฝูงบินที่19เนี่ยถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตทั้งหมดเลยส่วนสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาขาดการติดต่อไปเนี่ยคือบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ โอ้ยคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่ามันต้องมีอะไรเว้ยคือส่วนตัวผมว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่จุดนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่ใดที่หนึ่งที่มีพลังงานที่สามารถแบบเปิดประตูวาร์ปหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาคิดในมุมมองของหลักวิทยาศาสตร์เขาอาจจะโดนแบบไซโคลนดูดเข้าไปหรือไปอยู่ใจกลางพายุหมุนจนเขาเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็สุดท้ายก็คือเสียชีวิตไปก็คือเครื่องบินตกนั่นแหละอันนี้คือผมสันนิษฐานตามหลักเหตุและผลนะฮะก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนละกันแต่ในมุมผมก็ยังคิดว่ามันเป็นไปได้นะเว้ยที่อาจจะมีแบบเรื่องราวแบบมิส t ต r รี่เหล่านี้อยู่ก็เป็นได้นะครับอ่ะ เรื่องสุดท้ายครับหัวข้อที่4ครับนั่นก็คือ UFO เหนือน่านฟ้าลอสแองเจลิสครับ ว้าวเรื่องนี้ค่อนข้างโด่งดังนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าประเทศไทยเราเคยมีเรื่อง UFO ด้วยนะแล้วแบบสหรัฐแบบเขากองมาอยู่ที่ประเทศเราอยู่ช่วงนึงเลยนะเว้ยลองไปหาได้ผมเคยทำคลิปวิดีโออยู่ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับไม่รู้ว่าประเทศไทยเราเป็นยังไงแต่ตรงนี้เราต้องรู้ให้ได้ครับเขาบอกว่าตามข้อมูลนะฮะเมื่อคืนวันที่24กุมภาพันธ์ปี 1942 นะครับมีพยานหลายร้อยคนนะครับรายงานเข้ามายังกองทัพอากาศลอสแองเจลิสว่าพวกเขาเนี่ยเห็นวัตถุประหลาดหลายลำเนี่ยปรากฏตัวอยู่บนท้องฟ้าผู้คนเริ่มหวั่นวิตกกังวลเพราะกลัวการลอบโจมตีจากทางอากาศเพราะณเวลานั้นเนี่ยมันเพิ่งผ่านเหตุการณ์การโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์มาเพียงแค่ไม่กี่เดือนหรือในช่วงนั้นเนี่ยก็คือช่วงสงครามโลกนั่นแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเวลาประมาณตี 3นะครับกองพลทหารใหญ่ชายฝั่งที่37เนี่ยได้เริ่มฉายสปอตไลท์ขึ้นไปบนท้องฟ้าและมีการยิงปืนเข้าต่อสู้กับอากาศยานปริศนานี้โดยเครื่องบินลึกลับดังกล่าวเนี่ยก็ได้ถูกยิงไปหลายนัดเหมือนกันแล้วก็แบบใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรฝูงบินเหล่านั้นได้เลยครับแล้วก็ไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการด้วยว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่จนกระทั่งในเช้าวันต่อมาครับกระสุนกว่า 1,400 นัดที่ถูกยิงขึ้นไปบนฟ้าเมื่อวานเนี่ยก็ได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนมากมายมีพลเรือนถึง5คนนะครับที่เสียชีวิตจากการโจมตีสุ่มๆมั่วๆในครั้งนี้และมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนโรคหัวใจกำเริบและผู้คนเนี่ยเสียขวัญไปทั่วเลยก็ว่าได้แต่ตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าไม่มีร่องรอยของ UFO แม้แต่นิดเดียวเลยจนภายหลังนะครับกองทัพต้องออกมายอมรับว่ามันเป็นการผิดพลาดจากการที่สัญญาณเตือนภัยเนี่ยดังขึ้นมาและเป็นการผิดพลาดจากการสอดส่องของแนวป้องกันด้วยครับอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนนะเว้ยคุณผู้ชมคือผิดพลาดจากสัญญาณเตือนภัยมันดังผิดปกติแต่คือสัญญาณเตือนภัยดังแสดงว่าแบบมันต้องเห็นอะไรสักอย่างดิวะเฮ้ยผมจะบอกว่าเรื่องคลิปวิดีโอแบบ UFO เนี่ยแบบมีเยอะมากเลยนะแล้วผมก็ยังมีความเชื่ออีกหนึ่งอย่างอันนี้ส่วนตัวนะอาจจะกาวไปนิดนึงผมว่าบนโลกเรามีสิ่งมีชีวิตผมว่าดาวดวงอื่นที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าโลกเราก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตด้วยไหมอันนี้ส่วนตัวนะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ในมุมมองผมคิดว่าไม่ใช่แค่โลกเรานะครับที่มีเรื่องราวเหล่านี้บางคนอาจจะบอกว่าผมเพ้อบางคนจะบอกว่าแบบเฮ้ยมึงแม่งดมกาวมากเกินไปแต่ใครจะไปรู้ว่าอีก50 ปีเราอาจจะอยู่ร่วมโลกกับมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะ ไม่รู้นะครับไม่รู้นะครับอันนี้กาวกันล้วนๆเลยนะก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนละกันนะครับผมและนี่นะครับก็คือ4ปริศนานะครับที่เกิดขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2บนน่านฟ้าหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการบินเนี่ยที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นั่นเองครับเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับแต่ละคนมีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงเรื่องที่กุขึ้นมาเพียงเท่านั้นหรือมันเป็นเพียงแค่บทความที่เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับและวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะคุณผู้ชมยังไงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าอยากให้ผมไปสืบเรื่องอะไรอยากให้ผมหา top 10 เรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้เลยนะครับวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปุ๊บ